ยิ่งชิมก็ยิ่งอร่อย ชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วกับรายการยิ่งชิมยิ่งอร่อยนะครับ คุณผู้ชมมาดูกระเป๋าสินี่ ตายแล้วไปตลาดนะลดโลกร้อนดีกว่าไปใส่ถุงพลาสติกนะคุณผู้ชมซื้อแบบนี้ใบหนึ่ง
ไทยๆชื่นใจนักหนา บนบกในน้ำก็มาแวะสักการะทำบุญสุนทาน อาหารข้าวหวานแปลกหูแปลกตา ทั้งในกรุงเทพทั่วไป อาหารไทยๆชื่นใจนักชิมน้อยคอยชิม
คุณผู้ชมครับเสร็จจากการเที่ยวที่หอศิลป์กรุงเทพก็เดินข้ามถนนมานิดเดียว ในช่วงบริเวณที่เขาเรียกว่าสยามสแควร์นี่แหละคุณผู้ชม ร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งขายเฉพาะสเต๊ะไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม ตอนนี้มานั่งอยู่ในร้านแล้ว แล้วก็เจ้าของร้านนั่งอยู่ข้างๆ สวัสดีครับคุณปยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
นี่คิดยังไงถึงจะขายแต่เฉพาะสเต๊ะอ่ะ
คือผมคิดว่าสเต๊ะเนี่ยมันเป็นอาหารประจำชาติของเรา ผมอยากทำให้มันยกระดับขึ้นมาอีก
อยู่เต็มโต๊ะไปหมด มันไม่ใช่หมูแล้วร้านนี้ไม่มีหมูด้วย
ไม่มีหมูครับอาจารย์
ไหนแนะนำหน่อยซิมีอะไรเด็ดขาดของคุณ
ก็ที่นี่นะครับเมนูทุกเมนูจะเป็นสเต๊ะหมดนะครับ ก็จะมีเป็นกุ้งสเต๊ะไก่สเต๊ะหอยแมงภู่สเต๊ะมีเนื้อโคขุนสเต๊ะแล้วก็ลูกชิ้นสเต๊ะนะครับ
ทำไมต้องใส่กระป๋องอะก็ต้องนั่งกินให้มันเรียบร้อยสิแหมมันก็ต้อง
แล้วมันยุ่งยาก ไม่ทันใจวัยรุ่นครับอาจารย์
เป็นผู้ดีหน่อย เอาวัยรุ่น
ครับ
อ๋อลืมนึกไปคุณผู้ชมวัยรุ่นเขากินไปทำกิจกรรมไปเดินไปอ๋อใส่กระป๋องแบบนี้เหรอคะ
<laughs> ครับ
หยิบขึ้นมาเสร็จแล้วก็ลูดเลยจิ้มนี่อาจารย์ด้วย
อาจารย์ครับ อันที่อาจารย์ทานเป็นอาจารย์ผักสดครับ
อาจารย์ผักสด
เป็นอาจารย์ผักดองครับอาจารย์
ผักดอง
ครับ ครับผม
มันต่างกันยังไงเครื่องเทศใส่กุ้งใส่ไก่ใส่หอยของคุณอะ
เอ่อแต่ละตัวเนี่ยวิธีการหมักจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าตัวกุ้งกับหอยเนี่ยจะเป็นอาหารทะเลเราก็จะหมักอีกแบบหนึ่ง
แล้วคุณทำความแตกต่างมันได้ยังไงอะเพราะว่ามันก็สเต๊ะอยู่แบบเครื่องเทศเดียวกันสเต๊ะมันเครื่องเทศเดียวกันเราจะให้มันเกิดความรู้สึกว่าอยากกินอันนี้ดีกว่าอยากกินอันนี้ดีกว่าได้ไงอะ
เรามีแบบ mix ด้วยนะครับ ถ้าอาจารย์จะลองทุกอย่างแล้วก็
หืม
mix นะครับ ชุด mix เราจะมีเนื้อโคขุน มีกุ้ง มีไก่ สามอย่าง
อ
mix รวมกันืได้ครับ
ม สั่งแบบรวมกันก็ได้แบบสเต๊ะรวมมิตรไหนบอกสิร้านเรามาทางไหนเมื่อกี้ฉันเดินมาฉันกลับไม่ถูกแล้วเนี่ย
ครับ เอ่อร้านนะครับตั้งอยู่บนชั้น ห้า อาคารสยามสแควร์วันนะครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้านะครับมาลงที่สถานีสยาม แล้วก็จะมีทางเชื่อมนะครับ
อืม
ต่อกับห้างเลยนะครับ ก็เข้ามาตรงชั้น สาม แล้วก็ขึ้นมา สอง ชั้นก็จะถึงร้านนะครับ
เปิดเวลาอะไรปิดเวลาอะไรอะ
เปิดทุกวันครับ เปิดเอ่อสิบโมงเช้าถึง สิบโมงกลางคืนครับครับ
อุ๊ยตายวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลย
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ของกินฟรีอร่อยเสมอเลยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งชิมก็ยิ่งอร่อย ชิมเล็กชิมน้อยคอยชิมทั้งวัน